โอ้โหบรรยากาศแบบนี้หาไม่ได้แล้ว นอนตรงไหนก็ได้ Welcome to ลำปางซิตี้วันนี้อยู่บ้านเมียตอนนี้อยู่มาได้เดือนนึงแล้ว แต่เราจะอยู่สักสองเดือนหนีจากลุงตุ๋ยสักหน่อยบรรยากาศมันดี ดูชอบแบบอะไรที่มันเป็นส่วนๆเงี้ยแม่ก็ปลูกโหขยันปลูกมากนี่ต้นอะไรก็ไม่รู้ไอ้นี่ที่ว่ามันถ้ามันด่างมันจะขายแพงไหม
ไม่รู้
ไอ้นี่น่าจะเป็นหญ้าธรรมดาใช่ไหม
คุณนายตื่นสาย
ไอ้นี่ฟักทองไหม
มะเขือ
อากาศมันคนละ feel กับที่ปทุมเลยอ่ะดูดิ มันสดชื่นอ่ะ ตอนแรกที่เรามาถึงที่นี่เนี่ยแม่เขาเพิ่งจะทำดินไว้แต่ไม่ได้ถ่ายตอนนั้นพอดีมันยังไม่โตมันเริ่มแบบมีใบออกมาแล้วนี่ผักชี ผักชีเริ่มแบบโตแล้วมันก็โตเร็วอยู่เนี่ยแล้วก็ตรงนี้เป็นผักสลัดเลยโอ้ ต้องรอมันโตสักหน่อยแต่เราอยู่นานนะเราน่าจะได้กินทันกินเนี่ยเห็นไหมถ้าปลูกแบบไม่ใช้ยาฆ่าแมลงมันจะมีหนอนมากินใช่ไหมแมลงมันจะมากินถ้ากับว่ามันเป็นแบบ ออร์แกนิกไงแม่มันเหมาะกับ เอามาทำมาม่า เมนูเด็ดของเราโหแล้วดูต้นหอมมันต้นใหญ่ขนาดนี้นะ แต่การที่เราเป็นเชฟเนี่ยเราก็ต้องรู้จักวัตถุดิบแล้วก็มาเลือกเข้าใจไหมเราก็ต้องเลือกอะไรที่มันเข้ากับ มาม่าเนี่ยมึงคืออะไรวะกวางตุ้งเหรออันเนี้ย
ลองกินดูดิ
กินสดได้เหรอวะ
ทำไมไม่ล้างก่อนนะ
เอ้าก็ไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงไหมเหรอ เอาในแปลงนี่แหละต้มมาม่าได้แต่ตอนนี้ เหมือนจะไม่มีเตาใช่ไหมเดี๋ยวต้องไปถามพ่อพ่อครับมีเตาถ่านไหมพ่อ ไม่ไม่มีอ่ะพ่อ ไม่มี ชิบหายแล้วไม่มีเตาถ่าน อ๋อพอมีขายมีร้านมีขายอยู่
ร้านไหน
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยเนี่ยพาไปไหนดิ
มึงบอกเนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงรู้เหรอร้านไหน
ก็ขับรถผ่านมาไง
อ่ะป่ะป่ะ
อืมแปลงไหนอะ
นี่
อะไรเงี้ย เฮ้ยจะลืมไปว่าเตาแม่งแพงอยู่นะ ตังค์ไม่รู้พอป่ะ อ๋อร้านนี้เหรอมีเตาขายนะ เออลุงครับมีเตาขายไหมครับเตาเตาถ่าน อ๋อเท่าไหร่ครับ ร้อยสามสิบร้อยสามสิบ ว่าละตังค์ไม่พอ
งั้นซื้อเกาะยะก่อน
อุปกรณ์มันถูก ครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมายืมอาเอา ไม่รู้อาอยู่บ้านเหรอกลับไปแล้วมั้ง เราจะไปก่อไฟก่อถ่านแล้วก็ต้มมาม่า <laughs> สักหน่อยบรรยากาศดีไงบรรยากาศดีมีพอดีเลย
อันนี้อันนี้มันรุดละ
นี่แหละสภาพที่ต้องการเนี่ย
ไง แบบนี้เลยเหรอ
เนี่ยสภาพที่ต้องการเลย เมื่อกี้ไม่มีตังค์ไงตังค์ไม่พอนี่โอ้ยนี่ไงมีถ่านพอดี
อ่ะ
ขอบคุณครับ เนี่ยเต็มเลยเอาแล้วอุปกรณ์พร้อมแล้วไป
ใส่ได้หรือเปล่าใส่ได้
ได้เอา
ไม่น่าจะได้นะ อุ้ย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 ตีนตีน
โอเค โอเคเกือบ
โดนตีนอีก
เอาถ่านเป็นไงล่ะเกือบอยากอร่อยต้องลำบากเห็นไหม
จะอร่อยได้ยังไง
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 ดีด้วย ไป
เอ้ยวาง
ไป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  ป่าแล้วพี่นะ ขโมย หม้อ มีด ไม้ดูก่อนเตรียมพร้อมและก่อไฟก่อนด้วย ผู้เชี่ยวชาญเมื่อก่อนเผาถ่านบ่อยแต่รุ่นแม่นะไม่ใช่รุ่นกู เอาละกูว่ามันได้แล้วแหละอันเนี้ย ติดแล้วติดแล้วเอ้ยติดแล้วเร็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 วยินดีต้อนรับเข้าสู่ยุคหิน ต้องลุ้นให้ถ่านมันติดไฟถ้าถ่านติดไฟเมื่อไหร่ก็นั่นแหละได้แดกมันนั้น ไฟมันน่าจะพอที่จะทำให้น้ำมันร้อนได้แล้วแหละ ก็เอาหม้อลงไปเลย ใส่น้ำลงใส่ในหม้อ ทีนี้ มันก็มีเหี้ยอะไรไม่รู้หล่นเต็มไปหมดเลยเราก็เททิ้งก่อนรอบหนึ่ง ไอ้สัตว์แล้วก็เทใหม่แล้วก็นั่งภาวนาให้ไฟอย่าดับให้มันน้ำเดือดให้ได้มีตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ลงไปอีกแล้วเนี่ยเหี้ยจะได้แดกไหมเนี่ย
ไหน
มดมันมีมดลงไปมดมาไงวะ เดี๋ยวมึงก็ตายหรอกเคลียร์มาเนี่ยเลย
ไหน
ไอ้มดเปรตร้อนยังวะ
ยัง
ดู มันจะลงไปทำไมเนี่ยมันจะแย่งกูแดกหรือไงพอน้ำเดือดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเชฟต้องไปตามวัตถุดิบก่อนวัตถุดิบของเราก็มีอยู่ทั่วบ้านอ้าวมาเรามาดูกันดีกว่าวัตถุดิบเริ่มจากผักชีอ่า โหดูดิ นี่ผักชีเฮ้ยแต่มันมีหญ้าแซมด้วยนะเนี่ยไอ้เหี้ยกูต้องดูดีๆนะเนี่ยเดี๋ยวจะได้แดกหญ้าแทนผักชีแล้ว นี่อ่าตายเหี้ยเรียบร้อยอ่ะแม่จ๋าขอโทษนะจ๊ะไปปลูกใหม่นะแม่แล้วก็เอา ผักที่เหมือนจะเป็นกวางตุ้งแต่ไม่รู้ว่าใช่กวางตุ้งหรือเปล่าเอออันนี้ถอดง่ายนะโหเยแค่ อ่า น่าจะมีหนอนชิเมโจไดอยู่เต็มไปหมดเลย เพราะแม่งใบมันโดนแดกแล้วก็ไม่ได้ใส่ ยาฆ่าแมลงด้วย หรือว่าแอบใส่แต่เราไม่รู้กูว่าน่าจะพอแล้วแหละถ้าเอาไปเยอะกว่านี้กูว่าเอาไปแกงส้มดีกว่าต้นหอมที่ใหญ่บึ้มแม่จ๋าขอไปต้นหนึ่งนะแล้วก็ขโมยมาหนึ่งต้นดูต้นหอมใหญ่มาก ไปผักแบบออร์แกนิกเอาอันนี้ออก นี่ อืม เรียบร้อยเสร็จแล้วไปไอ้เหี้ยน้ำยังไม่เดือดเลยจะได้แดกไหมเนี่ยเหี้ยมึงดูดิ เหี้ยเราไฟกูหม้อเลยด้วยอ่ะเหี้ยทำไงดีวะเอาได้วัตถุดิบมากันแล้วนะครับเราก็มาวางไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะต้องแยกผักที่มันสุกยากไอเนี่ยมันใส่ทีหลังได้แล้วก็มีผักกวางตุ้งหรือเปล่าไม่รู้ต้องใส่ไปก่อนอ่าน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเอาไข่ลงไปก่อนไข่จากชาวบ้าน ดูเลยเห็นไหม ไข่ที่ได้จากชาวบ้าน ตอกลงไป ในน้ำแร่ อ่า ไข่แดงแตก ไอ้เหี้ยล้มเหลว เอาอีกฟอง อ่าไอสัตว์แตกสองฟองเลยแล้วน้ำมึงมึงเดือดให้มากกว่านี้ได้ไหมไอ้เหี้ย ลมมึงไม่พัดแล้วนะเมื่อกี้มึงยังพัดอยู่เลยอืมดูไข่นะสิไข่มันกำลังเดือดแล้วเหมือนจะได้แดกว่ะทุกคน เอาเลยเดี๋ยวเราเอาก้านลงไปก่อนเลยแล้วกันเพราะว่าก้านมันสุกยาก ผักกวางตุ้งหรือเปล่าไม่รู้ใส่ลงไปเลย แม่งกูนึกว่าแกงส้มไอ้เหี้ยดีนะมึงเด็ดมาแค่สองต้นใส่ลงไปทีนี้เราก็นั่งภาวนาให้ไฟมันยังไม่ดับเราก็ให้มันสุกก่อน แล้วเราจะตามด้วยต้นหอมและผักชีเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ยาวะเนี่ยไอ้สัตว์ เหี้ยอะไรวะเนี่ยอันเนี้ย แม่งทิ้งไปแล้วกันกูไม่แน่ใจว่ะเอาแล้วก็มาถึงคิวของต้นหอมนะอันยาวใหญ่ของคุณแม่ต้นหอมยาวใหญ่มากเขาปลูกด้วยกำลังใจแล้วก็ความรัก นี่เอาไว้เนี่ยใส่ลงไป ปั๊บไอ้เหี้ยน้ำยังไม่เดือดเลยเฮ้ยลืมเตาหลิวเดี๋ยวกูมาแป๊บนึง มาแล้วตะปวยสไตล์ญี่ปุ่นนะเขาจะใส่ต้นหอมเป็นน้ำซุปไงมาม่าเราต้องไม่ธรรมดาเว้ย ถึงแม้ว่ามันจะธรรมดาตอนนี้ผักเริ่มที่จะมีความสุขกันแล้วเพราะว่าตัวเริ่มอ่อนไม่แข็งทื่อเหมือนตอนที่แบบเจอสาวสวยๆแล้วก็ไม่กล้าเข้าไปจีบทีนี้เราก็ ใส่ต้นหอมลงไปเลย บิด ครีมครีม จุ่มนม กลัวพอแล้วเดี๋ยวมึงจะดีทั้งคืนเลยแล้วเราก็เอา เส้น มาม่าที่ไม่ใช่สปอนเซอร์เราใส่ลงไป ป้าอย่างนี้ จะได้แดกกันอย่างอิ่มหนำสำราญใส่ไปเลยสองซองอย่าไปงก ใส่ลงไปด้วยความรักของเราอาหารมันจะอร่อยตอนนี้ก็รอ คือมึงจะไม่เดือดไปกว่านี้เลยใช่ไหมเอาละทีนี้เราจะใส่เครื่องปรุงความเค็ม และโซเดียมในร่างกายเราสักนิดนึง อืม ใส่มันลงไป ใส่มันลงไปใส่พริก เพิ่มโซเดียมเข้าไปอีกนิดนึง อืมเอาเฮียเลียราดมันเลยวะไม่เป็นไรเราไม่ได้ล้างแม่เราล้าง
พริกสีส้ม
พริกสีส้มอ๋อนี่นี่เอาตรงนี้โอเคครับ
สีเขียวแล้วก็จากสีเขียวเป็นสีส้ม
แม่มะเขือเปอกมาทำไม มาม่าใส่มะเขือเปอกเหรอ ยอดเลย นี่กินกันทั้งบ้านอร่อยกันทั้งเมือง อืม โอ้ยมามาบ้านเฮา โอ้ โอ้โห ผักชีด้วยเอาไว้โรยหน้านี่แหละ ผักชี very good ซิมเบิ้งพี่น้องมาม่าสูตรจากความรักต้องชิมน้ำกันอันดับแรกอะ
มามาไป
อืม อร่อยมันมีความกลมกล่อมของต้นหอมที่เราใส่ไปด้วยความรักตั้งแต่แรกและนี่ก็คือใบกวางตุ้งหรือเปล่าไม่รู้ เที่ยมันเข้ากันมาก มันเป็นผักแบบออร์แกนิกไง อืม ไอเมียลองมากินดิมาม่าแห่งความรัก มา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  สดน้ำพอสดน้ำดิ เอาเน้นซุปมันน้ำซุปมันน้ำซุปมันอร่อยอ่ะ
จะไปคอกทำไม
อย่าแอบนะว่ามันแม่อร่อยก็บอกเลยแม่อร่อย
ก็มาม่า
เออก็มาม่าไงน้ำซุปไงน้ำซุป
เออผักผัก
ผัก อืม มันเป็นไง
โอเค ไปละ
กูทำตั้งนานแม่งบอกพอดี
พอดี
พอดีนิดเดียว สั้นๆง่ายๆแต่ได้ใจความ อืม อ่า อร่อยว่ะเหี้ยพริกพริกที่แม่มาให้แม่งพอดีเลยว้าว อร่อย กับบรรยากาศแบบนี้โอเคครับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับมาม่าในเมนูแรกแหม่ต้องบอกนะว่าเรามาอยู่ที่นี่ได้เดือนบรรยากาศเย็นๆอย่างนี้สดน้ำร้อนๆโคตรเข้ากับบรรยากาศผักเผือกนี่เด็ดเอาได้เลยอยากใส่เลยเต็มที่เลยก็เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้ากันครับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากให้ลองทำอะไรกินในบรรยากาศบรรยากาศที่แบบขอเย็นๆอย่างนี้นะพิมพ์บอกกันได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวถ้าทำได้เดี๋ยวกูจะมาทำแล้วกันแล้วก็เพื่อมีเมนูพิเศษจากคุณแม่แนะนำมาเดี๋ยวก็เอามาทำนะในคลิปหน้าโอเคเจอกันบ๊ายบาย ไปละ <laughs> บาย อ๋อหาน้ำแม่งเผ็ดชิบหายเลย อ้าวมึงยังไม่เลิกถ่ายอีกเหรอพอแล้ว